สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำไก่ฝอยนะคะ 1 หอมแดง 200-300 กรัม แล้วก็จะใช้อกไก่ 4 ชิ้นนะคะ น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือค่ะ ที่นี่ใช้เกลือหิมาลายันนะคะ แล้วก็กระทะกระตะหลิว แล้วก็น้ำมันปาล์ม1ถุงค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ ก็คือเติมน้ำใส่หม้อเพื่อที่จะต้มไก่นะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปในหม้อด้วยค่ะ เราจะใส่เป็นเกลือหิมาลายันนะคะ 1 ช้อนชา แต่ถ้าใครไม่มีเกลือธรรมดาก็ได้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาลอกเอาหนังออกจากเนื้อไก่นะคะ แล้วก็หนังไก่เนี่ยเก็บไว้ทำอย่างอื่นได้นะคะ อย่าเพิ่งทิ้ง เมื่อน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่เนื้อไก่ลงไปต้มค่ะ นี่ดูเหมือนน้ำจะเยอะไปนะคะ เราเอาชามตักแล้วก็กลายเป็นว่าลวกมือตัวเองค่ะเขียงนะคะ มันก็จะลื่นนิดนึง ให้เอาผ้าปูรองก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้จะช่วยให้มันเขียงแน่นขึ้นค่ะ แล้วเราก็จะมาซอยหอมแดงนะคะ ให้ซอยตามยาวค่ะ ระหว่างที่ซอยหอมแดงอยู่ก็แวะมาดูหม้อต้มไก่นะคะ ปรากฏว่าน้ำจะล้นอีกแล้วค่ะ ก็เอาหม้อตักแล้วก็ราดใส่ซิงค์กันนะคะ อื่นถ้าซิงค์ไม่ทนความร้อนห้ามทำเลยนะคะ ไม่งั้นทอดละลายได้ แต่ที่นี่ซิงค์ทนความร้อนค่ะ ใช้เวลานานมากเลยค่ะ กว่าจะซอยหอมเสร็จก็คือสภาพหน้าตาคือแบบน้ำหูน้ำตาไหลหมดแล้วค่ะ แสบตาไปหมดเลยไม่ไหวแล้ว เมื่อเราซอยหอมแดงเสร็จหมดแล้วนะคะ ไก่ของเราก็จะสุกพอดีเลยค่ะ วิธีเช็คนะคะ ก็คือเอาคีบขึ้นมาแล้วก็มาลองบีบออกนะคะ ถ้าเกิดดูว่าข้างในมันเป็นสีชมพูแล้วก็คือสุกเรียบร้อยดีโอเคเลยค่ะ พร้อมที่จะไปฉีก เสร็จแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาน็อกน้ำเย็นนะคะ เพื่อที่เราจะได้แกะง่าย และนี่ก็คือระหว่างนั่งรอไก่เย็นนะคะ ที่น็อกน้ำแข็งไว้ การทำไก่ฝอยนะคะ จะเหมือนการทำหมูฝอยเลยค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนจากหมูเป็นไก่นะคะ เป็นการถนอมอาหารแบบว่าทอดให้แห้งนะคะ หรือว่าการผ่านความร้อนค่ะ นี่ใช้เวลาแกะค่อนข้างนานเลยนะคะเนี่ย
ที่สุดก็เป็นอิสระ แกบวชแล้ว หมดสักที เดี๋ยวรอเอาไปคลุกกับปรุงรสแล้วงั้นเราก็จะได้ทอดกัน
การปรุงรสนะคะ ในสูตรนี้จะไม่ได้มีการตวงใดทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าชิมมาตามความชอบเลย อย่างแรกเลยค่ะ ใส่น้ำตาล การทำไก่ฝอยก็เหมือนการทำหมูฝอยเลยค่ะ คือต้องหวานนำและเค็มตามนะคะ ก็คือต้องใส่น้ำตาล ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันเสร็จแล้วเอาไปทอดในน้ำมันเย็นค่ะ น้ำมันเย็นคือน้ำมันที่ยังไม่ได้จุดไฟนะคะ ให้คลุกเคล้าน้ำมันเนี่ยให้ทั่วกับเนื้อไก่ของเราก่อนค่ะ แล้วค่อยจุดไฟแล้วก็เริ่มทอดนะคะพอน้ำมันเริ่มเดือดใส่หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ผัดไปเรื่อยๆนะคะ หอมแดงกับไก่เนี่ยสีจะสุกพร้อมๆกันนะคะ ถ้าดูจากระดับในวิดีโอเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าไก่เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนสีไปเป็นสีเหลืองทองนะคะ ก็คือหอมของเราก็สุกพอดี พอได้สีที่ชอบแล้วก็สุกอย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็หอมแดงสุกเรียบร้อยแล้วตามที่ต้องการได้สีที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นมาแล้วก็ผึ่งไว้กับกระดาษซับน้ำมันนะคะ เกลี่ยให้อย่าทับกันนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะแห้งไม่เท่ากันละทีเนี้ยพอเวลามันเย็นมันก็จะนิ่มนะคะ เนี่ยเราพยายามเกลี่ยให้มันไม่ทับกัน แล้วก็ให้มันแผ่ๆแบบว่ากระจายตัวดีนะคะ เพื่อที่จะได้คลายความร้อน แล้วก็พอมันเย็นลงแล้วเนี่ยจะได้กรอบกันอย่างทั่วๆกันค่ะ อันนี้ก็คือตอนที่เราเอามาเกลี่ยแล้วผึ่งพัดลมนะคะ ก็จะใช้ส้อมเขี่ยๆให้มันทั่วๆกันนะคะ ให้มันแบบไม่มาทับกัน แล้วก็อันที่อยู่ข้างล่างที่ร้อนๆอยู่เนี่ย จะได้พลิกกลับขึ้นมาอยู่ข้างบน เสร็จแล้วใส่กล่องบรรจุภัณฑ์นะคะ ก็จะใช้กระดาษซับน้ำมันปูรองพื้นไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ตักใส่ได้เลย กล่องเนี่ยเป็นกล่องที่เรา reuse มานะคะ ก็คือกล่องที่เราเคยซื้อหมูฝอยมาก่อนหน้านี้ และล้างเก็บเอาไว้นะคะ ก็สามารถเอามาใช้ได้เป็นแพคเกจจิ้งของงานนี้เลยค่ะ นี่ค่ะใส่กล่องเรียบร้อยก็ปิดฝาแล้วแปะโลโก้นะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้สำหรับไก่ฝอยของเรานะคะ ตัวเนื้อของไก่ฝอยเรานะคะ ก็จะมีความร่วนสวยๆแล้วก็สีสวยกลิ่นหอมมากเลยค่ะ วิธีทำไก่ฝอยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ